สวัสดีจ้า พบกับพี่จอยอีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนรักนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy นะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญที่ระลึก เหรียญสะสม เหรียญเก่า เหรียญหายาก แล้วก็เหรียญมรดกตกทอดที่ได้มานะคะ วันนี้พี่จอยก็จะนำเสนอเรื่องของเหรียญที่ระลึกปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะคะ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมารนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่จอยก็มีรายละเอียดคร่าวๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ อ่ารับรู้คร่าวๆนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรม อ่ามารูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณระดับพระอังสาทรงเครื่องเต็มยศทหารมหาดเล็กนะคะ ผินพระพักตร์ไปเบื้องซ้าย ไปเบื้องซ้ายนะคะ ริมขอบมีข้อความว่า มหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมารนะคะ แล้วเรามาดูด้านหลังกันบ้างเนาะ ด้านหลังก็เอ่อจะ เป็นพระนาอ่าเป็นพระประมาภิไธยย่อนะคะวกใต้พระจุล อ่ามงกุฎยอดเปล่งรัศมีนะคะ ริมขอบบนมีข้อความว่ารัฐ อ่ารัฐบาลไทย ยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ เบื้องล่างก็มีข้อความบอกราคา หนึ่ง บาท นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักก็ เจ็ดจุดห้า กรัม ลักษณะเหรียญ อ่า เหรียญ กลมนะคะ ขอบเฟืองนะคะ ก็มีการประกาศใช้ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบห้า ชนิดราคา หนึ่ง บาทนะคะ ปีที่ผลิตก็ อ่า เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ลักษณะของเหรียญก็จะเป็นเหรียญกลมขอบเฟืองนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากมายเลยนะคะ พี่จอยก็ได้รายละเอียดคร่าวๆมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อ่า พี่จอยได้มาสอง สองเหรียญนะคะ แต่ที่จริงแล้วมี มี มีสี่เหรียญนะคะ แต่ต่างวาระกันไว้วันหลังพี่จอยจะ เอามาให้เพื่อนๆได้ชม วันนี้ชมสองเหรียญก่อนนะคะ อ่า ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมี อ่า พระปามาพิไทยย่อก็ วกนะคะ ปัจจุบันก็คือ รัช อ่า รัชกาลที่สิบของเราตอนนี้นะคะ สวยงามนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่ อ่า ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พี่จอยด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้พี่จอยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ